มาให้ได้มาให้ได้
พี่เก่งขับรถอะครับพี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ
เบียดไปทางซ้ายเยอะๆปลามากินอาหารพี่ปลื้มกันนะเว้ยลงแล้ว พี่ยากโอ้ หกอ๋อพี่ปลื้มไม่ยอมพี่ปลื้มไม่ยอมอย่าเบียดกัน เปิดแผ่นครับเปิดแผ่นเปิดแผ่นใหม่ครับปิดมานานครับเปิดแผ่นเปิดแผ่นเปิดแผ่นมีใครได้ยินบ้างเปิดแผ่นครับเปิดแผ่น อ้าวคุณรถเหมืองพี่ปลื้ม
ขอฉันมาเลยครับ
เปิดแผนโหลดลำไปให้เลี้ยงปลาทดสอบแผนครับหลังจากปิดมานานต้องไปเลี้ยงปลาด้วยนะโหลดไปแล้วว่านี่ครับลำของเราวันนี้เราจะโหลดไปเลี้ยงปลานะ วันนี้เรายังไม่ได้โหลดปูนครับทดสอบแผนตรงหรือยังตรงหรือยัง ตรงหรือยังตรงหรือยัง <laughs> โอเคตรงตรงตรง โอเค อีกนิดนึง
มันไม่ได้
นี่กำลังลงครับลำกำลังลงแล้ว เต็มหรือยังเต็มดำหรือยัง โอ้ได้ครึ่งดำแล้วเอาอีกไหม
เอาอีกครับ
บรรทุกไหวไหม
ไหว
ถ้าไหวเดี๋ยวจัดให้เพิ่มครับ เอากี่ตักดีเอากี่คิวเอากี่คิว
อ่ะ เอา 4ครับ
เอา4คิวเลยเหรอครับ
ได้ครับ4คิว
เยอะจังครับโอ้2คิวแล้วนะ เดี๋ยวรอคิวที่3ใส่คิวที่5รถยาวไปหรือเปล่า
จะไป
อ้าวใส่คิวที่5นะครับ
เอา6คิว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
นี่พี่ปลื้มกำลังโหลดนะครับคิวที่5แล้วครับ
คิวที่6มาเลย
เฮ้ยล้นรถดำแล้วนะ
ยัง
เฮ้ย6แล้วนะเห็นไหม
เป็นในนี่ ยางเป็นในนี่ครับยางเป็นเหล็ก
ยังตันเหรอ
ทำเป็นเหล็กเหมือนกัน
โอเค พร้อมแล้วนี่ระวังลำหกห้ามล้มเด็ดขาดไม่งั้นปลาจะไม่ได้กินอาหาร
จะไปทางนี้ อุ้ยสะพานแตกซะด้วย
ต้องมาให้ได้ต้องมาให้ได้ ต้องมาให้ได้
มาได้อยู่แล้วครับร้อนๆพี่เก่ง
มาให้ได้มาให้ได้
ขับรถอะครับพี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ
เบียดไปทางซ้ายเยอะๆเบียดไปทางซ้ายเยอะๆโอ้
พี่เสียงขับร้อนๆพี่เปลี่ยนสะพาน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้คือลำจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ทรายนะลำอาหารปลาที่เหลือจากการตกปลาคราวที่แล้วใช่ป่ะพี่ปลื้ม
เราไปถ่าย
บึงสำราญใช่ไหม
มือสำราญ วันก่อนที่แล้ว
อ้าวไหนจะดำตรงไหน
รับไปตรงนู้นเลย
โอ้ถึงหรือเปล่า ไปได้หรือเปล่านะเจ้ารถดั้มคันนี้ โอ้โหสบายจริงๆรถเหมืองคันนี้คุ้มมาก ลุยค่อนข้างดีครับพอล้อใหญ่ครับ
ไม่อยากให้ตกน้ำอ่ะ
ต้องถอยดีๆนะไม่งั้นรถดั้มเราจะตกน้ำ
รถเมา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 
เบา โอ้ no
รถเมา
โอเคค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวลำหกค่อยๆหยอดนะนี่ครับคือจุดที่ยากอีกจุดหนึ่งนะครับ ไหวหรือเปล่าเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอเคโอ้เก่งอ่ะ โอ้โห
ต้องไปตรงนั้นเลย
ชอบชอบชอบคันนี้ชอบเลย
ต้องถอย
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะ
โอ้ พี่ปื้มบอกจะต้องถอยบนไม้นี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ยฉากเสี่ยงนะครับเพื่อนๆ
กลัวตกน้ำ
อันตรายนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆผิดพลาดอาจจะตกน้ำเสียหายได้นะ
ไอ้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนที่แล้วเหรอ
กลัวตกน้ำ
กลัวตกน้ำพังเลยนะครับเพราะระบบไม่กันน้ำนะพี่ปื้มมาผิดที่หรือเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
เพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะเทได้นะ
แป๊บนึงบอกหน่อย
ตรงนี้ไม่ถึงน้ำนะน้ำใกล้แห้งแล้วนะ อันนี้เราเปลี่ยนที่ดัมนะครับรอบหน้าเราต้องมาดัมฝั่งนี้นะพี่ปื้มนะ โอเคได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ แต่ห้ามถอยเกินเด็ดขาดเลยนะ
ตกน้ำ
ตกน้ำรถไหลเลยนะเฮ้ยเบาเบา
แต่ไม่รู้จะจับไหม
พี่ปื้มจะคอยระมัดระวังให้ใช่ไหม
ไอ้นั่นตรงนี้เลย
อีกหน่อยอีกหน่อย นี่เด้อ
ไม่เอา
รถมันจะไหลใช่ไหมเออมันเป็นทางลาดดำได้เลยปลามากินกันนะ
ตัวมันไหลอ่ะ
ปลามากินอาหารพี่ปื้มกันนะเว้ยลงแล้ว เหลืออีกหน่อยเหลืออีกหน่อยนึงเว้ย
ยังไม่ กลัว
เย้เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าโอเค
ไป
อ้าวนี่นะครับ ลำได้ลอยไปแล้วเดี๋ยวรอปลามากินนะ
เกือบไปแล้ว เมื่อกี้หัวใจเต้นแหละ
หัวใจเต้นตึกๆเลยใช่ป่ะเป็นห่วงมากพี่ปื้มเป็นห่วงรถคันนี้มาก
เราจะกลับแล้วก็
กลับทางนี้กลับทางนี้ เดี๋ยวปลาก็มากินครับป้าเราไปโหลดรอบต่อไปกันดีกว่ารอบหน้ามาทางนู้นนะ โอเค
โอ้โหเป็นก้อนเลยมาเป็นก้อนเลย
ก้อนใหญ่ครับโหลดลงหรือเปล่า ลงอยู่ใช่ไหม
จัดเต็มอ่ะจัดเต็มจัดเต็ม
คิวที่ 7เพราะว่าล้นแล้วนะ8คิวก็พอแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> 8 พอ8พอ
พอ เอา8 คิวก็พอ
โห รอบแรกเท่าไหร่6เหรอ รอบนี้9นะครับเพื่อนๆดู9โอ้ ลำ6ลำ6
เลย
ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยหกแล้วหกหกหก
อย่าโยกบ่อยครับรอบนี้ใส่เยอะเกินครับ ว้าว
ขอดูข้างหน้าหน่อย
เล็งไว้นะเล็งไว้เล็งไว้ โอ้ โหเยอะ เลี้ยวทางซ้ายเยอะๆ เลี้ยวซ้ายเยอะๆโอ
โอเค
เค โอ้เอ้ยอย่าไปเบียดแถวนั้นเยอะ เสียดายลำ
เมื่อกี้ ล้อนี้เกือบตกอ่ะ
เฉียวทางนู้นเลยเหรอ
ไม่หรอกดูดิดูดิ
โอ้ ยไม่เอาเดินหน้าเดินหน้าให้ไว
ว้ายเสียดายลำเลย
มาดูเห็นไหม โอ้ไปเบาๆไปเบาๆหกระหว่างทางเยอะเลย
เราต้องไปทางเรียบอย่างเดียว
เสียวเสียวเสียว
รถดำมันเอียวอ่อนอยู่แล้ว
ผิวมากผิวมาก
ว้าย
เอ้ย
กลัว
เพื่อนๆเอา
ถกนิดนึงดูสิ
<laughs> มันมากมันมากวันนี้ เอา นี่จุดที่ยากที่สุด จุดที่ยากที่สุดจะถึงแล้ว
โหดู
ที่ยากโอ้ หกนิดนึงเก็บด้วยเก็บด้วย พร้อมแล้วดำเลยถอยไปดำแล้วระวังตกน้ำด้วยนะ <laughs> เสียวว่ะพี่ปื้มเสียวว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เดินหน้าหน่อยไหมเนี่ยกระดำได้แล้ว อย่าเสียวเลยอย่าเสียวอย่าโชว์เสียวเลย ถอยหน่อยไหมกระแทกนิดนึง <laughs> ถอยกระแทกหน่อยไหมพี่ปื้ม save รถด้วย เยี่ยมเยี่ยม โอ้
ไม่นะตกนะตก
รถจะตกล้อครึ่งหนึ่งแล้วนะเดินหน้าเร็วเดินหน้าโอเค
เฮ้ยกลัว
กลัวรถตกมาก อุ้ยจะหมดแล้ว
ถ้าตกเสียใจเลยนะ
ดำสุดยังดำสุดยัง
หมดแล้ว
สุดแล้วเหรอ ยังไม่หมดเลยนะเพื่อนๆโอ้ยจะโยกมากก็ไม่ได้ครับจะโยกมากก็ไม่ได้ครับ รถจะตกน้ำ
อะไรของพ่อเนี่ย
<laughs> พี่ปื้มเสียวครับเสียวเอ้ยหกเลยถอยถอยพ่อจะช่วยเสียไปให้ถอยเต็มที่
เฮ้ยพอ
โอเคเดินหน้าเดินหน้า โอเค รอบนี้พิเศษนะครับมีน้องโปรดมาช่วยโหลดด้วยไม่งั้นโหลดไม่เสร็จแน่อ้าว เร็วน้องโปรดไม่รอแล้วนะน้องโปรดไม่รอแล้วใครถึงก่อนใครถึงก่อน ใครถึงก่อนปลาอร่อยก่อนอ๋อมาสิ คันพี่ปื้มแรงกว่าถ้าพี่ปื้มแซงได้เนี่ยคันนี้ติดแล้ว อ๋อพี่ปื้มไม่ยอมพี่ปื้มไม่ยอมอย่าเบียดกัน เดี๋ยวปลาอดกิน <laughs> อ๋อโดนแซงโดนแซงน้องโปรดโดนแซง พี่ปื้มลงมา
พอใจ
พี่ปื้มลงมาคันแรกมาเลย
ปื้มลงไปน้องโปรดมาทางนี้
พี่ปื้มลงอ้าวน้องโปรดตามลงมา คันนี้เสียวๆนะคันนี้เสียวๆนะมาเลยพุ่งมาโอ้หน้ายกมาเลยโอเค
ตามมาตามมา
ตามกันมาตามกันมา โอเค พี่ปื้มดำแล้วเดี๋ยวรอน้องโปรดดำบ้างนะ โอ้ดำข้างกันเลยเหรอ ให้น้องโปรดดำหน่อยน้องโปรดดำหน่อยน้องโปรดดำ โอ้ ใครจะดำหมดก่อนกัน ของน้องโปรดเหมือนจะอัดมาแน่นเกินนะครับ
แน่นเกินทั้งสองคัน
โอเค
ไปไปลูกปลากินเลย้
โอ ระวังรถตกน้ำนะคนด้วย โอเค
งาน
ปลามากินกันเร็ว
แม่ถอยไปด้วยดิ ออกจากหน้างานให้
อ้าวออกจากหน้างานกันได้เลยครับทุกคน
แม่เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าช่วยเอาไป
น้องโปรดไปพี่ปื้มไป ขอบคุณพี่ปื้มและน้องโปรดนะครับในการทำภารกิจครั้งนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโปรดบ๊ายบาย